พีพัฒน์ที่จะมาช่วยรวบรวมข้อมูลด้วย นะครับ
อ๋อ
เอาอย่าง ครับกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ สนใจในคดีนี้นะครับแล้วก็เป็นที่มาของข้อมูลต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนะครับในช่วยในการนำเสนอเนี่ย เหยื่อรายต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกับของน้องก้อยในการเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีความเกี่ยวโยงนะครับที่คนชื่อนสแอมเนี่ยมาเกี่ยวโยงนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจเรื่องนี้วันนี้เนี่ยนสแอมเนี่ย ยังไม่ได้เข้าสู่ขบวนการยุติธรรมแล้วศาลตัดสินออกมาว่าเขากระทำผิดหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาเป็นแค่ ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการนำเสนอเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะตอนนี้ ทางนสแอมเนี่ยก็ได้ตั้งทนายนะครับซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนก็ได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับตามข่าวส่วนในวันนี้นะครับผมพร้อมกับทีมงานน้องรพีพัฒน์เนี่ยที่ช่วยงานในด้านของการรวบรวมข้อมูลเอกสารนะครับ วันนี้เนี่ยทางกองปราบเนี่ยได้เชิญผมมา ให้ข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีการตายของน้องก้อยนะครับที่มาที่ไปชนวนเหตุสงสัยและความเชื่อมโยงในระหว่าง น้องก้อยผู้เสียชีวิตที่เมื่อวันที่ 14 เมษายนนะครับกับนสชื่อแอมมีความเกี่ยวโยงกันแบบไหนและผมรับทราบยังไงบ้างนะครับ
แล้วนอกจากวันนี้นอกจากของคุณก้อยเนี่ยเรามีในประเด็นของ บุคคลอื่นๆที่แบบเข้ามาร้องเรียนเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้เพิ่มบ้างไหมคะ
ครับก็ต้องขอเรียนว่าประเด็นนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเหยื่อรายใหม่ที่ประสานผมมานะครับผมจะพาไปที่สโมสรตำรวจนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนอกจากช่องทางการติดต่อสื่อสารทาง Facebook ผมชื่อรพี ชำนาญเรือนะครับที่ทางญาติผู้เสียหายที่คาดว่านะครับมีการเสียชีวิตในลักษณะแบบน้องก้อยแล้วมีความเชื่อมโยงกับนสแอมเนี่ยนะครับนอกจากส่งมาที่ทาง inbox ผมแล้วเนี่ยอยากจะให้ติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็ไปร้องทุกข์นะครับแล้วก็ไปให้ข้อมูลกับ ที่ตำรวจภูธรภาค 7ที่เขาตั้งศูนย์รับเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อะไรเรียบร้อยแล้วครับตามที่ได้นำเสนอไปนะครับควรจะไปให้ที่นั่นนะครับส่วนของผมเนี่ยจะเป็นข้อมูลดิบนะครับอาจจะรู้แค่ชื่อเล่นอาจจะรู้แค่พื้นที่อาจจะรู้แค่ช่วงประมาณเดือนประมาณปีที่ผู้เสียชีวิตที่ญาติเขาให้ข้อมูลมาแล้วผมก็ส่งให้กับทางทีมของท่านรองโจ๊กนะครับแล้วทางท่านทีมรองโจ๊กเนี่ยก็ไปแคะแกะเกาไปสืบเสาะในพื้นที่เนี่ยซึ่งเป็นที่มาของการได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับแล้วก็เหยื่อแต่ละรายความชัดเจนนะครับต้องฟังจากทางท่านรองสุรเชษฐ์หักพานเท่านั้นนะครับอันนี้จะได้ข้อมูลที่แน่นอนนะครับส่วนทาง สื่อมวลชนที่ออกไปว่ามี20รายแล้ว30รายแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งปักใจเชื่อเพราะบางรายที่ประสานงานมาผ่านผมมาเนี่ยบางทีก็แค่เป็นคำบอกเล่า นะครับบางทีก็เป็นเหยื่อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีในลักษณะแบบนี้แล้วนส.แอมมีความเชื่อมโยงในลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องขอ ประชาสัมพันธ์ผ่าน พี่น้องสื่อมวลชนว่าคนญาติๆนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับขอให้เป็นประเด็นที่1มีการเสียชีวิตในลักษณะ คล้ายกับน้องก้อยนะครับเช่นหัวใจล้มเหลวแล้วมีการเล่นวงแชร์กับนส.แอมนส.แอมมีการหยิบยืมเงินนส.แอมมีการทำธุรกรรมเรื่องการจำนำรถเรื่องนำทรัพย์สินนะครับหรือการกู้หนี้ยืมสินสหกรณ์อะไรประมาณนั้นที่เกี่ยวกับนส.แอมที่ยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ให้รีบมาให้ข้อมูลวันนี้เนี่ยเราไม่ได้สู้แค่เพื่อคนตายเท่านั้น เราสู้เพื่อสังคมที่เราจะอยู่ต่อไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราเดินคนเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราต้องมีประชาชนและสังคมเนี่ยช่วยกันออกมาให้ข้อมูลนะครับอย่า ปกปิดข้อมูลนะครับแล้วคนที่ทำงานหนักนะครับก็คือเป็นทีมของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบ.ตร.นะครับท่านเหนื่อยมากผมรู้และทีมงานของท่านแต่ละคนเนี่ยแต่ละชุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับก็ได้มีการ action เป็นอย่างดีนะครับและผมเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะนำไปสู่ ข่าวดีเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของผู้ต้องหาเพิ่มก็เป็นไปได้นะครับผม
ผู้ต้องหาเพิ่ม
สรุปข้อมูลตอนนี้มีกี่คนครับพี่ที่ในข้อมูลจากที่มีอยู่ว่าตอนนี้ยืนยันกี่คน
หมายถึงผู้เสียชีวิตใช่ไหม
เหยื่อ
ตามที่ท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับได้ให้ข่าวไว้ก็คือประมาณ13ราย นะครับแล้วก็มีผู้รอดบวก1มีผู้รอดชีวิตด้วยนะครับที่ถูกวางยานะครับแต่เสียชีวิตแน่ๆตอนนี้คือ13รายนะครับ
อืมค่ะ
เคสนครชัยศรีที่กำลังจะมีการประชุมในช่วงบ่ายวันนี้อะค่ะ ได้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีหรือยัง
เคสนครชัยศรี ใช่ที่ซื้อตึกอยู่ข้างๆภาวนาพุทโธไหมครับอันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลครับ
แล้วเคสที่ขอนแก่นล่ะคะ มาหรือยัง
ขอนแก่นเคสของ มุกดาหารหรือขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นไม่ได้ประสานงานจากทางผมครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าข้อมูลที่กองปราบต้องการให้มาให้วันนี้ครับเป็นในส่วนไหนครับมีอะไรเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่จะเป็น ว่าผมทราบได้อย่างไร ว่า คนที่มารับน้องก้อยจากหมู่บ้าน พฤกษาการ1ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยผมทราบได้อย่างไรนะครับ
ว่าเป็นใคร
ว่าเป็นใครนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ผมสงสัยและผม พอมีหลักฐานเพื่อที่จะเอามามอบให้ส่วนวันนี้เนี่ย การทำเอกสารเนี่ยเนื่องจาก ผมก็ไม่ได้รู้เยอะนะครับในด้านกฎหมายเท่าไหร่นะครับก็ต้องมีน้องที่อยู่ในทีมงานที่ช่วยผมตั้งแต่แรกนะครับก็คือน้องรพีพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยสรุปนะครับแต่ต้องได้ข้อมูลจากทาง ตำรวจก่อนนะครับว่าอยากได้ ข้อมูลหลักฐานอะไรบ้างนะครับแล้วก็อาจจะต้องเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอามาให้กับทางร้อยเวรที่เขาจะสอบสวนผมอีกทีหนึ่ง
รบกวนนิดนึงว่าคนที่ไปรับน้องก้อยออกจากบ้านหมู่บ้านอะ
ครับ
สรุปแล้วใช่แอมไหม
ใช่ครับ 100% เพราะเขายอมรับผมนะครับแล้วก็เราก็มีกล้อง CCTV นะครับที่ยืนยันว่าเป็นรถคันที่นส.แอมเนี่ยขับไปรับน้องก้อยที่ในหมู่บ้านพฤกษาการ1นะครับแล้วก็มาที่ริมน้ำบ้านโป่งนะครับ
พี่เปิดเผยได้ไหมครับว่าพี่รู้ได้ยังไงเกี่ยวกับคดีเนี้ย
ได้ครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เปิดเผยไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่า เดิมเนี่ยชื่อน้องแอมเนี่ยนะครับผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับ อยู่ในหูผมเนี่ยอยู่ในหัวผมเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าน้องก้อยเนี่ยเสียชีวิตที่เดินทางออกจากบ้าน ถามว่าทราบได้อย่างไรก็ทราบจากญาตินะครับที่อยู่ที่บ้านก่อนน้องอ้อยออกเนี่ยผมพอรู้ว่าเสียชีวิตปุ๊บผมก็ถามว่าก้อยออกไปกับใคร ทางญาติเนี่ย นะครับก็ได้ให้ข้อมูลบอกว่า ออกไปกับคนชื่อแอม คนชื่อแอมจะพามาหาทนายแถวสาย3เพราะฉะนั้นคนชื่อแอมเนี่ยอยู่ในหัวผมตั้งแต่แรก แต่ที่เราไฟเฟตั้งแต่วันที่14จนถึงวันที่16ตอนเย็น เนื่องจากนส.แอมเนี่ยได้ติดต่อประสานงานกับส้มที่เป็นพี่สาวของก้อย ว่าไม่รู้ไม่ทราบ อะไรประมาณนั้นนะครับ
นี่คือข้อมูลที่เราให้พนักงานสอบสวนวันนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรไหมครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม
พี่ระพีครับนิดนึงครับ บางสื่อเนี่ยไปลงว่า18 20มีการเอาข้อมูลมาให้พี่แล้วไหมครับ
ยังครับยังครับยังแต่ก็มีแต่ไม่ชัดเจนมีแต่ไม่ชัดเจน ผมตอนนี้ผมจะระมัดระวังในเรื่องของเหยื่อที่ให้ข้อมูลเพราะตอนนี้พี่น้องประชาชนแล้วก็ เหยื่อที่คาดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย พอเขาให้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยพอผมเปรยออกไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนเก่งมากนะครับที่ไปหาข่าวไปอะไรเงี้ยแต่บางเคสเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันไปกระทบนะครับกับ คดีบางคดีที่เขากำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่มันเป็นคำบอกเล่าจากผู้อื่นแล้วทางครอบครัว ของเหยื่อเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอันนี้แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาเขาก็บอกว่าเกี่ยวข้องนะครับซึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า ขออนุญาตไม่ให้นะครับแล้วก็แต่ในเชิงลึกเนี่ยอาจจะมีการ แจ้งข่าวข้อมูลดิบให้กับทางทีมงานของท่านไปนะครับเพื่อไปตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงผมถึงได้บอกว่า เหยื่อแต่ละรายเนี่ยข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยต้องฟังจากท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเท่านั้นนะครับ
คุณรพี ตอนนี้ทนายฝั่งของแอมก็ออกมาแล้วว่าจะฟ้องสื่อฟ้องอะไรฟ้องทุกคนที่ออกมาให้ข่าว
ครับ
คุณรพีกลัวไหม
คือตรงนี้ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ คือถามว่าผมออกมาแบบนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนและสังคมโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย ผมออกมาเนี่ย ในการให้ข้อมูลต่างๆแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน นะครับเรายังไม่ได้กล่าวหา นะครับว่านส.แอมเนี่ยเป็นผู้ฆ่า ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ในกระบวนการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐโดยเฉพาะตำรวจแล้วก็นำส่งไปสู่ศาลเข้ากระบวนการยุติธรรม ตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับและสังคมเนี่ยต้องออกมาช่วยให้ข่าวเพราะอะไรครับบางเคสเนี่ยได้เผาศพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่พฤติกรรมพฤติการนะครับสามารถที่จะนำมาประกอบ นะครับในเรื่องของการใช้เพื่อให้ศาลท่านเชื่อเรามีหน้าที่พวกเราต้องช่วยกันผมทำคนเดียวไม่ได้ถ้าสังคมและประชาชนไม่ช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผมกลัวไหมผมไม่ได้กลัวฟ้องมาเลยนะครับฟ้องมาเลยแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนแต่ละท่านไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้เรามีข้อมูลเพิ่มหรือว่ามีข้อมูลผู้เสียหายหรือผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมที่จะมอบให้กับรองโจ๊กบ้างไหมครับ
มีครับแต่ยังไม่ได้มอบครับผมต้องสกรีนเบื้องต้นก่อนเพื่อที่ไม่ให้ทางทีมงานของท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยไปทำงานแบบบางทีมันหลงทิศ หรือเราแค่ฟังมาไปบอกท่านเลย ท่านก็ action ให้เลยเพราะเผื่อเป็นข้อเท็จจริงแต่พอไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันเสียเวลานะครับ
เบื้องต้นข้อมูลที่เรากำลังตรวจสอบอยู่ประมาณกี่ราย
ประมาณ2รายนะครับ2รายนะครับ
จะเข้าไปมอบให้กับทาง ท่านสุรเชษฐ์ในเร็วนี้ไหมครับ
ก็เดี๋ยว2วันนี้เนี่ยวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ
วันนี้เสาร์
อ้าววันเสาร์แล้วเหรออ้าว อาจจะ วันจันทร์ก็ยังให้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผม ถึงที่พักก็สลบเลยแล้วตอนนี้ message มาอยู่ตลอดนะครับ message ของคนที่ให้ข้อมูลอ่ะให้มาตลอดแต่เราก็ต้องตรวจสอบยังมีอย่างยกตัวอย่างยังมีอยู่รายหนึ่ง ผมก็ส่งไปให้ ว่าใช่หน้าคนนี้ไหมที่เกี่ยวข้อง ชื่อนามสกุลนี้ไหมที่เกี่ยวข้อง ลูกเขาเป็นทอมเขาก็โดนคล้ายๆแบบเนี้ย แต่เขาส่งรูปหน้าผู้หญิงคนนั้นมาเนี่ยมันปรากฏว่ามันไม่ใช่น้องแอม นะครับที่ไปเกี่ยวข้องอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยถ้าผมแบบอยากเอามันอยากเอาเท่อยากเอาดังผมก็รีบส่งพาใครมาก็ไม่รู้มั่วซั่ว มันไม่ได้มีประโยชน์มันทำให้เจ้าที่เขาทำงานหนักขึ้น วันนี้ผมถึงได้บอกว่าเราต้องช่วยกันผมทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ วิงวอนไปถึงพี่น้องประชาชนรีบออกมานะครับในประเด็นที่เกี่ยวโยงกันแล้วก็อยากจะฝากถึง กระทรวงสาธารณสุขวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ประเทศไทยอย่างเดียว มันเป็นเรื่องที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นระดับโลกไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะ ทำข้อมูลนะครับย้อนหลังไปเพราะว่าลายที่เราบอกว่าเกิดขึ้นแรกๆเนี่ยประมาณปี58แล้วตอนนี้มีปี66ปี65 64เนี่ยมันมีอยู่แล้วผมถามว่าแกปช่วงนี้เนี่ย มันไม่มีเลยเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมในพื้นที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีหรือ จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงที่มีคดีแล้วใน13ศพเนี่ย โรงพยาบาลที่เป็นนิติเวชที่ตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยแล้วมีผลชันสูตรนะครับว่าหัวใจล้มเหลวอันที่หนึ่ง หรืออะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยหรือฮีทสโตรกหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอันที่สองคือมีความเชื่อมโยงกับคนชื่อนส.แอมได้ไหม แล้วในใบนั้นเนี่ยมันมีเบอร์ญาติอยู่แล้วช่วยทำข้อมูลดิบเนี่ยโทรหาญาติว่าเฮ้ยรู้จักคนนี้ไหมมีความเกี่ยวโยงไหมมีการเล่นแชร์ไหมมีการให้คนนี้ไปยืมเงินไหมที่เสียชีวิตเนี่ยก็รวบรวมข้อมูลเนี่ยส่งให้กับทางทีมงานของท่านรองโจ๊กหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปสืบเสาะอีกทีอันนี้ผมว่าน่า จะเชื่อมโยงอะไรได้เยอะนะครับผมว่าวันนี้ทุกคนทุกหน่วยงานควรต้องช่วยกันแล้วเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่น้องก้อยอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศไทยแล้วผมถามหน่อยถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง วันนี้ ถ้าเราไม่หยุดตรงนี้เนี่ย พี่คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนและสังคมไปตัดสินเอาเอง
ถามหน่อยค่ะ2รายที่เราบอกว่ามีข้อมูลเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่มันไปเชื่อมโยงกับที่เชื่อได้ว่าเป็นเหยื่อของแอมอีก
ชัดๆเลยมีความเชื่อมโยง นะครับว่ามีการ ปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของการยืมเงินยืมทอง
อืม
แต่การเสียชีวิตของเขาเนี่ยมันกลายเป็นเสียชีวิตในรูปแบบอื่น
อืม
นะครับแต่คำบอกเล่า บอกว่ามีการ กำมือ มีการเหยียดขาอะไรประมาณนี้แต่การเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เสียชีวิตแบบนี้เพราะว่ามันเขาตำรวจเนี่ยเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับที่จากคำบอกเล่านะผมไม่ยืนยันนะว่ามีแอลกอฮอล์อยู่ในเลือด
อืม อืม
มันก็เลยก็ยังไม่รู้แล้วก็ มันจะใช่ ความเชื่อมโยงในเรื่องของการนส.แอมเนี่ย วางยาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อันนี้เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้มันอยู่ที่การสืบสวนและสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ค่ะ
นะครับแต่คือว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วต้องได้รับการร่วมมือจากญาตินะครับว่าเขาจะเต็มใจที่จะมาให้ข้อมูลไหมแต่ถ้าญาติไม่เต็มใจหรือไม่อยากให้ข้อมูลไม่อยากยุ่งเกี่ยวมันก็จบผมก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับผม
อืม
เสียชีวิตแบบอื่นไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้มาจากไซยาไนด์ใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่ชัดเจนนะครับแต่เพียงแต่ว่า ในเหตุการเสียชีวิตนั้นเนี่ยนะครับเป็นเสียชีวิตแบบอื่น
อืม
ในเหตุการณ์อื่น นะครับแต่เขาวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่ามีแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยเราไม่สามารถทราบได้นะครับเป็นเพียงแต่แค่คำบอกเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ปักใจเชื่อและข้อมูลอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยผมจะไม่มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม อืม
มอบไปแล้วเนี่ยมันไปเขาต้องไปทำงานไงแทนที่เขาจะไปทำในข้อเท็จจริงนะครับมันก็เสียเวลาไปตรงนี้อีกอะไรอย่างนี้นะครับ
ในพื้นที่ไหนครับ
นครปฐม
ทั้งสองรายเลยเหรอคะ
อีกลายหนึ่งมันลอยๆมันแค่ลอยๆ
อืม
ผมกำลังให้ข้อมูลอยู่ผมก็กะว่านึกว่าวันนี้วันศุกร์กะว่า2 วันเนี่ยจะไม่ไปไหนจะนั่งไล่ดูข้อมูลแล้วก็จดแล้วก็สอบถาม
คุณรพีฮะแสดงว่าเหยื่อที่มีความชัดเจนที่ตำรวจบอกที่โดนไซยาไนด์เนี่ยก็มีแค่2 ราย หลังจากนั้นก่อนหน้านี้อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ ยังไม่มีความชัดเจนใช่ไหมฮะเนื่องจากว่ากรณีการตรวจสารไซยาไนด์เนี่ยมันต้องใช้เทคนิคพิเศษและใช้น้ำยาพิเศษ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตรวจเลือดผลปัสสาวะหรืออะไรผ่านทางยาเสพติด หรือแอลกอฮอล์ ตรงนี้จะกังวลไหมว่าในอดีตที่เป็นพูดมาเรื่อยๆเนี่ยจะโดนกล่าวหา
ไม่เป็นไรครับผม ก็ผมถึงได้บอกกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วว่าที่ผมออกมาเนี่ยทุกคนรู้เจตนาอยู่แล้ว นะครับว่าออกมาเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไรนะครับถึงผมจะถูกฟ้องนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็สู้กันไปนะครับแล้ว ก็ผมก็คงไม่ได้สู้คนเดียวครับ วันนี้เนี่ย ถ้าผมไม่เหลือใคร แต่ผมยังเหลือพี่น้องประชาชนที่คอยให้กำลังใจผม
พี่มีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่ากองปราบพี่รู้ไหมฮะว่าเขาจะเตรียมเชิญ บุคลากรทางการแพทย์ที่แอมคอยปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจล้มเหลวอะไร
อันนี้ไม่ทราบครับต้องรอของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นผู้ตอบครับผม
จากที่ได้คุยกับเหยื่อมาหลายด้าน จากที่ได้คุยกับเหยื่อมาทั้งหมดนะครับ พบความเชื่อมโยงไปถึงตัวสามี
คุยกับใครนะครับ
คุยกับเหยื่อ
มีความเชื่อมโยงไปถึงสามีเขาบ้างไหมคะ ของแอมอะค่ะ
จากที่คุยกับเหยื่อค่ะ
จากที่คุยกับเหยื่อ
จากข้อมูลที่พี่มี
ก็มีมันต้องมีความเชื่อมโยงอยู่แล้วเพราะเขาเป็นอดีตสามีภรรยากันนะครับเพียงแต่ว่าจะมากน้อยแล้วเขาจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นไปในแนวทางการสอบสวนสืบสวนของเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ อย่าถามจี้จุดเดี๋ยวจะร้องไห้อย่าหาว่าผมอ่อนแออีก
อันนี้วันนี้ก็คืออันนี้ก็คือให้ข้อมูลแค่ส่วนเนี้ยแต่ว่าไม่ได้มีพาญาติหรืออะไรมาเพิ่มใช่ไหม
ถ้ากรณีมีพาญาติจะพาไปที่สโมสรตำรวจ
ก็คือจะไม่ได้พามา
จะไม่ได้พา
ขับลูกเพจครับตอนนี้นะครับจันก็ได้มาเกาะติดเรื่องราวของ คดีแอมไซยาไนด์ต่อนะครับซึ่งตอนนี้ ในวันนี้เนี่ยคุณรพีชำนาญเรือนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับเหยื่อผู้เสียหายของ คดีนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาที่กองปราบปรามนะครับเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลในกรณีของแอมนะครับซึ่งเป็นเหยื่อรายล่าสุดนะครับที่ว่า คาดว่าเป็นเหยื่อของแอมไซยาไนด์นะครับ ซึ่งในวันนี้คุณรพีบอกว่าจะมีการมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของแอมแล้วก็ พูดถึงเหตุการณ์ตั้งแต่วันจุดเริ่มต้นของแอมนะครับว่า ทำไมถึงรู้ว่าคดีนี้ ผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้ที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุคือแอมนะครับซึ่งวันนี้ก็เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลที่นี่ สำหรับตอนนี้นะครับทางสื่อมวลชนก็ได้ถามคุณรพีว่าตอนนี้มีการติดต่อจากญาติคนอื่นๆมาหรือไม่นะครับตอนนี้คุณรพีบอกว่า มีมาเพิ่มอีก2รายนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังสกรีนข้อมูลอยู่ ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่า จะเป็นการเสียชีวิตจากแอมไซยาไนด์หรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับข้อมูลของเหยื่อแอมไซยาไนด์นะครับต้องบอกว่าให้ติดตามจากทางตำรวจซึ่งได้สรุปไปแล้วว่าตอนนี้มี14รายนะครับยืนยันที่14รายซึ่งเป็นเคสดำที่เสียชีวิตไปแล้ว3ราย13รายนะครับแล้วก็ รอดชีวิต1รายนะครับ สำหรับ2รายที่ติดต่อเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบข้อมูลซึ่งหากตรวจสอบแล้วว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกับแอมนะครับก็จะมีการ ส่งต่อให้กับรองผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับแล้วก็ประสานงานสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
ไซยาไนด์อย่างไรนะครับ
ครับลูกเพจครับตอนนี้นะครับแม็กอีจันนะครับก็มาติดตาม สถานการณ์ของคดีแอมไซยาไนด์นะครับก็ถือว่าคดีนี้เป็นคดีที่คนให้ความสนใจทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่าเป็นคดีใหญ่รวมถึงต่างประเทศตอนนี้ก็มีการส่งทีมข่าวนะครับหลายๆสำนักใหญ่นะครับก็เข้ามา เกาะติดเรื่องราวนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้จากข้อมูลเหยื่อนะครับก็มีมากถึง14รายนะครับตามที่ข้อมูลที่ตำรวจยืนยันนะครับก็คือ14รายเนี่ยก็เป็นเคสดำที่เสียชีวิตไปแล้ว13รายแล้วก็เคสที่เป็นรอดชีวิตเข้ามาให้ปากคำแล้วนะครับซึ่งทางตำรวจก็บอกว่าการให้ปากคำครั้งนี้นะครับก็เป็นการให้ปากคำที่มีประโยชน์มากๆต่อคดีนี้ ซึ่ง สื่อก็ถามว่าเรื่องทนายของแอมเนี่ยที่จะฟ้องสื่อแล้วก็คนให้ข้อมูลเนี่ยทางพี่รพีที่เป็นผู้ประสานงานที่มาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยกลัวไหมพี่รพีบอกว่าตอนนี้ไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่าการให้ข้อมูลครั้งนี้ยังไม่ได้บอกว่าแอมเป็นคนฆ่าแต่ว่าเพียงเป็นการตั้งข้อสงสัยว่าผู้ที่ฆ่าก็คือแอมเท่านั้นแล้วก็ทางพี่รพีบอกว่าตอนนี้ ให้ เรียกแอมเป็นผู้ถูกกล่าวหาไว้ก่อนเพราะว่าทางตำรวจแล้วก็ศาลก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าแอมเป็นคนฆ่าแต่ว่าตอนนี้ มีความเชื่อมโยงยังไงก็จะเป็นการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ทางตำรวจแล้วก็ รวมถึงกองปราบปรามแล้วก็ตำรวจในท้องที่นะครับก็กำลังเร่งนะครับที่จะประสานงานแล้วก็หาจุดเชื่อมโยงของแต่ละเหยื่อแต่ละรายนะครับ สำหรับเหยื่อทั้ง14รายนะครับก็ มี ทั้งหมดใน ตอนนี้ต้องบอกว่ามีทั้งหมดใน6ท้องที่นะครับก็จะเป็นที่เพิ่มมาล่าสุดก็คือมุกดาหารนะครับที่เป็นภรรยาของ ดาบตำรวจที่ตม.บึงกาฬนะครับ ซึ่งเป็นเหยื่อรายแรกนะครับตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็ต่อมาก็คือพี่นิดนะครับพี่นิดที่เป็นวิศวกรตอนนี้ก็ เสียชีวิตในปี 63 เหมือนกันอยู่ในเขตพื้นที่ของ นครปฐมนะครับแล้วก็ต่อไปเหยื่อรายที่3คุณฟ้าเนี่ยเป็น ชื่อที่มีเข้ามาในวันแรกๆนะครับตั้งแต่เราเริ่มเกาะนะครับก็คือ เสียชีวิตอยู่ในจังหวัดนครปฐมเช่นกันตั้งแต่ปี 2563 นะครับต่อมาคือคุณบีเนี่ยก็จะเสียชีวิตอยู่ที่ท่ามะกาที่กาญจนบุรีในปี 2564 แล้วก็ข้ามมาอีกปีหนึ่งก็คือปี 2565 ซึ่งเหยื่อรายที่ 5 และรายที่ 6 เนี่ยเป็นที่น่าตกใจนะครับเพราะว่าเป็นเหยื่อที่เสียชีวิตในวันเดียวกันครับลูกเพจครับก็คือร้อยตำรวจหญิงการดาหรือว่าผู้กองนุ้ยนะฮะแล้วก็เหยื่อรายที่ 6 คือพี่น้อยผักนะครับที่เสียชีวิตอยู่ที่สมุทรสาครแต่ว่าผู้กองนุ้ยเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดนครปฐมซึ่งเหยื่อทั้งสองรายนี้นะครับก็บอกว่าเป็นการเสียชีวิตในวันเดียวกันคือ10 สิงหาคมนะครับ 2565 ต่อไปก็เป็นเหยื่อรายที่7นะครับคือคุณจันทรัตน์นะครับเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักในเขตชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งเสียชีวิตในวันที่15สิงหาคมซึ่งถัดมาจากวันที่เสียชีวิตของเหยื่อรายที่5และรายที่6นะครับเพียง5วันเท่านั้น ต่อมาในปีเดียวกันนะครับในช่วงเดือนกันยายนก็มีการวางยาอีกรอบหนึ่งแต่ว่า เหยื่อรายนี้รอดมาได้ครับก็คือคุณปลาซึ่งเป็นภรรยาของรองผู้กำกับตชด.ตำรวจ ชายแดนของกาญจนบุรีเนี่ย เป็นคนที่เข้ามาให้ปากคำเมื่อช่วง2วันก่อนนะครับแล้วก็เป็นการให้ปากคำที่สามารถสืบสาวเรื่องนี้ไปได้ลึกกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเหยื่อรายนี้เป็นเหยื่อที่รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในตอนนี้ต่อไปเป็นเหยื่อรายที่9นะครับคุณมณีรัตน์เสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดนครปฐมในวันที่10กันยายน2565ครับต่อไปเหยื่อรายที่10คุณกนิกาหรือว่าคุณเอ๊ะเนี่ย เราก็เจอญาติของคุณเอ๊ะตั้งแต่วันแรกนะครับที่เรามาเกาะติด ซึ่ง ญาติบอกว่าคุณเอ๊ะเนี่ยเสียชีวิตในวันที่12กันยายน2565นะครับ ซึ่งเหยื่อรายนี้หมดลมเป็นลมหมดสติอยู่ที่ปั๊มปตท.ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งตอนนี้ก็ กำลังมีการสืบสวนต่อไปนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นเหยื่อรายที่11ก็คือครูออสเนี่ยเสียชีวิตในวันที่20พฤศจิกายน2565นะครับและนี่ก็ข้ามมาอีก1ปีนะครับก็คือเข้าสู่ปีนี้ปี2566เหยื่อรายแรกของปีก็คือคุณสุทธิศักดิ์หรือว่าแด้นะครับเหยื่อรายนี้คือเป็นสามีของแอมด้วยนะฮะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้เสียชีวิตในวันที่12มีนาคม 2566ครับแล้วก็เหยื่อรายที่13ก็คือพันตำรวจตรีหญิงนิพานะครับหรือว่าสารวัตรปูเนี่ยเสียชีวิตในวันที่1เมษายนก็คือเดือนนี้เลยตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับจังหวัดนครปฐม แล้วก็เหยื่อรายล่าสุดนะครับที่ทำให้มีการเริ่มสืบสาวเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือ นางสาวสิริพรหรือว่าน้องก้อยนะครับคุณก้อยเนี่ยเป็นเหยื่อที่พี่รพีคนเมื่อกี้นะครับเข้ามาติดตามคดีแล้วก็สืบสาวไปถึงเหยื่อรายอื่นๆได้ซึ่งคุณก้อยเนี่ยมีภาพวงจรปิดนะครับที่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับแล้วก็มีการ ออกหมายจับไปแล้วนะครับสำหรับเคสของคุณก้อย ซึ่งตอนนี้นะครับการออกหมายจับเนี่ยก็มีเคสของคุณก้อยนะครับ2คดีก็คือคดีลักทรัพย์ตั้งแต่วันแรกที่มีการตามตัวนะครับแล้วก็ กองปราบก็ได้แจ้งความคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปแล้วนะครับสำหรับคดีของคุณก้อยแล้วก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับที่มีผลการตรวจและพบว่าพบสารไซยาไนด์นะครับใน กระแสเลือดนะครับก็คือเคสของสารวัตรปูซึ่งตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาของเคสสารวัตรปูเพิ่มไปแล้ว ก็เป็นการฆ่าโดยเจตนาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยืนยันอยู่แค่14รายนะครับส่วนเคสอื่นๆนะครับต้องรอการแถลงจากตำรวจอีกทีว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาหรือไม่นะครับซึ่งทางรองผบ.ตร.นะครับ บิ๊กโจ๊กหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยท่านก็ได้บอกว่า อาจจะคาดว่าจะมีเหยื่อรายอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับเพราะว่าคดีนี้ยิ่งสาวยิ่งเจอยิ่งสืบยิ่งเห็นนะฮะต้องบอกว่าเป็นคดีที่คนทั้งประเทศและมีอีกหลายประเทศทั่วโลกนะครับให้ความสนใจเพราะว่าเป็นคดีใหญ่หากมีหลักฐานว่าแอมนะครับเป็นผู้ลงมือฆ่าจริงก็ถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ ฆ่าโดยสารพิษที่ใหญ่มากๆนะครับในประเทศไทย ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามกันด้วยนะครับอีจันก็จะเกาะติดเรื่องราวนี้ต่อแล้วก็หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะครับอีจันก็จะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบผ่านทางไลฟ์สดแล้วก็ผ่านทางข่าวหน้าแฟนเพจ ได้เลยนะครับก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะขึ้นไลฟ์ให้ทุกท่านได้ติดตามอีกรอบหนึ่งครับ